ไทยพบเยอรมันนัดแรกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก วอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกไทยปะทะเยอรมันในวันเสาร์นี้ วันที่ สิบหก กันยายนตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งนะครับ ศึกใหญ่ที่ทุกคนรอคอยกับการหาทีมที่ดีที่สุดสำหรับการเข้าร่วมการแข่งขันปารีสโอลิมปิกที่จะถึงนี้ โดยทีมชาติไทยต้องเปิดนัดแรกกับคู่ปรับเก่าที่เป็นใบเหมือไม้เมาอย่างเยอรมัน ทีมหนึ่งกำลังทรุดอีกทีมกำลังมาแรงแล้วมาลุ้นกันนะครับว่าทีมชาติไทยจะล้างตากับทีมนี้ได้หรือเปล่า โดยถ่ายทอดสดนะครับทาง Workpoint ยี่สิบสาม นะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาด วันนี้เรามาชมบทวิเคราะห์นะครับและก็ความพร้อมของทั้งสองทีมแฟนๆห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ เริ่มต้นกันที่ทีมชาติเยอรมัน เกือบเอาตัวไม่รอดนะครับในศึกชิงแชมป์ยุโรปสำหรับทีมชาติเยอรมนีหลังจากขาดผู้เล่นตัวหลักไปจากอาการบาดเจ็บส่งผลให้ทีมขาดสมดุลในการทำคะแนนจนไปพลาดแพ้ทีมที่ไม่ควรแพ้จัดอันดับโลกถูกลบไปหลายคะแนนเลยทีเดียว ส่วนในรายการนี้ได้มีการเรียกบีหลังอย่างคิมเบอร์รี่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งเพื่ออุดรอยโรคของทีมในทัวร์นาเมนต์แมตช์ที่ผ่านมานะครับในการเจอกันสองครั้งล่าสุดเยอรมนีใช้บอลเร็วเล่นกันไทยโดยบอลเร็วทั้งสองคนน่าจะเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดของทีมซึ่งนั่นหมายถึงเยอรมันสามารถเปิดบอลแรกได้อย่างยอดเยี่ยมในการเจอกับไทยนั่นเองซึ่งบอลเร็วของเยอรมันสามารถเล่นได้ทั้งสั้นหน้าดิ่งๆหรือไหลหลังสูงๆทำให้ยากที่หน้าบล็อกของทีมชาติไทยจะสกัดกันได้จนทำให้สามารถเอาชนะไทยไปได้นั่นเองนะครับ โดยความพร้อมทีมชาติเยอรมนีนะครับอันดับที่ สิบสอง ของโลกใน เอฟ ไอ วี บี World Ranking ทีมนักตบสาวเยอรมันชุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงทีมพอสมควรนะครับวิลทัสเฮเนนส์โค้ชคุมทีมต่อเนื่องอย่างยาวนานต้องพบกับข่าวร้ายเมื่อจะไม่มีสองสาวฮันนาเฮอร์มันส์กับอานาเกรสโฮซิกที่มาเจ็บทั้งคู่ในรายการชิงแชมป์ยุโรป สองพันยี่สิบสาม ซึ่งพวกเขาหยุดเพียงแค่รอบ สิบหก ทีมจนต้องเรียกคิมเบอร์รี่ comeback เข้ามาเสริมทีมในนาทีสุดท้าย แต่ยังดีที่หัวเสาเบอร์รองพอพึ่งพาได้อย่างลีน่าสติ๊กร็อกและลีน่าอัลสไมเออร์รวมถึงบอลเร็วอย่างคามิล่าไวเซลยังปักหลักอยู่กันครบ ชื่อชั้นก็น่าพอจะค้ำทีมได้ จุดเด่นของทีมชุดนี้ก็คือความเร็วในการบุกบอลเร็วที่ทำได้เฉียบคม แต่ปัญหาอยู่ตรงที่เมื่อขาดหัวใจสำคัญของทีมอย่างเฮอร์มันส์จะลดทอนประสิทธิภาพลงแค่ไหนนะครับ โดยค่าการผู้เล่นของทีมชุดแรกของเยอรมันมีดังนี้เปียเคลสเนอร์เซเตอร์ลีน่าอัลสไมเออร์ลีน่าสติ๊กร็อก มาริลโชโช คามิล่าไวโช โมนิกทารับเบอร์ และฮันนาโบกานีลิโบโล ความพร้อมของทีมชาติไทยเองนะครับเป็นทีมที่ฟอร์มเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับปีนี้นะฮะและฟอร์มกำลังร้อนแรงหลังจากคว้าแชมป์เอเชียในบ้านมาครอบครองซึ่งได้เห็นชัดเจนว่าไทยกำลังปรับแผนการเล่นจากก่อนหน้านี้โดยมีการยกบอลที่สูงขึ้นทำให้บอลหลักตีบอลได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม และการได้มือเซตตัวเก่าอย่างนุศราต้อมคำกลับมารายการนี้ก็ยิ่งทำให้ไทยน่ากลัวมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในการเจอกันครั้งล่าสุดนะครับชัยไทยบอลเร็วสู้กับเยอรมันได้อย่างสนุกตื่นเต้นสูสีแต่ยังขาดความไหลลื่นในการเล่นทำให้ยังไม่สามารถคว้าชัยชนะมาได้แต่เชื่อว่าการเซตบอลในรายการนี้ของนุศราจะช่วยยกระดับทีมขึ้นมาได้เพราะเจ้าตัวก็ขึ้นชื่อลือชาเรื่องการจ่ายบอลเร็วอยู่แล้วนะครับนอกจากจุดอ่อนทั้งสองครั้งก่อนหน้านั้นในเรื่องของบอลแรกน่าจะถูกแก้ไขไปได้ หรือหากเปิดบอลแรกไม่เข้าจุดจริงๆการยกบอลแก้ของทีมก็เป็นการยกบอลให้สูงขึ้นทำให้ตัวตีสามารถเลือกตีบอลได้หลากหลายขึ้นทั้งตีลงสนามหรือเล็งตีให้ทัดบล็อกของเยอรมันนั่นเอง ส่วนความพร้อมทีมชาติไทยนะครับทีมอันดับที่สิบสี่ของโลกจาก เอฟ ไอ วี บี World Ranking สาวไทยภายใต้การนำทีมของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธกุลทีมค่อนข้างลงตัวเสริมดาวรุ่งจิรภานาหัวหนองและน้องไก่วิมลรัตนพันธ์เติมความสดให้กับทีมแถมยังได้นุศราต้อมคำจากชุดเจ็ดเซียนรับบทบาทเป็นผู้เล่นและโค้ชเข้ามาเพิ่มเติมตัวเลือกมือเซตยิ่งทำให้ทุกคนภายในทีมอุ่นใจมากขึ้นส่วนผู้เล่นตัวหลักๆรายอื่นๆอยู่กันครบทั้งชัชชุออนโมกศรีอัชรพลคงยศพรพันธ์เกิดปราดหรือสาวแป้นปิยนุชแป้นน้อยเรียกได้ว่าความฟิตเต็มร้อยปรับตัวเข้ากับ time zone สภาพอากาศได้อย่างไม่มีปัญหาพร้อมเปิดศึกฉะกับเยอรมันนัดแรกเต็มที่โดยการเล่นชุดแรกของทีมชาติไทยนุศราต้อมคำเซตเตอร์อัชรพรคงยศทดาวนึกแจ้งชัชชุออนโมกศรีพิมพิจากกรำวิภาวีสีทองและปิยนุชแป้นน้อยลิโบโร บทวิเคราะห์วอลเลย์บอลสาวทีมชาติเยอรมันเล่นต่ำกว่ามาตรฐานในศึกชิงแชมป์ยุโรปเกือบไม่ผ่านเข้ารอบแรกด้วยซ้ำเทียบเคียงผลงานเจอกับระดับใกล้เคียงอย่างตุรกีหรือโปแลนด์ ก็ถือว่าแพ้เกมศูนย์ส่งผลถึงเรื่องสูญเสียความมั่นใจไปเยอะบอลเร็วที่เคยเป็นอาวุธหลักดูลดความน่ากลัวลงไปเมื่อขาดตัวจบดีๆแต่มันก็เป็นหัวใจสำคัญของเขา เป็นเยอรมันที่เราดูเหนือกว่า ไม่น่าต้านทานสาวไทยที่เปรียบเป็นน้ำกำลังเชี่ยวและปิดแมตช์คว้าสามคะแนนเต็มแบบไม่ยืดเยื้ออย่างที่คิดผลการแข่งขันทีมชาติเยอรมนีแพ้กับทีมชาติไทยสามต่อศูนย์เซตซึ่งทัศนะสาวไทยเป็นต่ออย่างชัดเจน สองจุดแข็งจุดอ่อนเยอรมนีก่อนปะทะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ ทีมชาติไทยของเราอันดับที่ สิบสี่ ของโลก มีโปรแกรมพบกับทีมชาติเยอรมัน ทีมอันดับที่ สิบสอง ของโลก ในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ ตามเวลาประเทศไทย ทุ่มครึ่ง สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยและเยอรมนีเคยเจอกันมาแล้วทั้งหมด สิบห้า ครั้ง เป็นสาวเมืองเบียร์ที่เอาชนะไปได้ถึง สิบ ครั้ง และแพ้กับไทยของเรา ห้า ครั้ง โดยครั้งล่าสุดที่พบกันไทยพ่ายกับเยอรมนีไปแบบสุดมัน หนึ่งต่อสาม เซต และนี่คือจุดแข็งทีมชาติเยอรมนี เกมรุกจากผู้เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว เกมดังกล่าว top score คือคามิล่าไวเชล บอลเร็วเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร รองลงมาก็คือฮันนาเฮอร์มันส์ ตามมาด้วยมาริโอเชลเชล ซึ่ง สอง ใน สาม คนนี้คือผู้เล่นตำแหน่ง middle block ที่ใช้ส่วนสูงทำแต้มเป็นกอบเป็นกำ ต่อไปการบล็อก เกมนั้นเยอรมนีจับบล็อกไทยได้อยู่หมัด โดยทั้งทีมบล็อกที่ทำได้สูงถึง สิบสาม คะแนน ขณะที่ไทยทำได้รวมกันเพียงแค่ เจ็ด คะแนน เกมเสิร์ฟ เยอรมนีมีผู้เล่นเสิร์ฟได้ดีหลายคนอาทิเช่น คามิล่าไวเชล ฮันนาเฮอร์มันส์ และเปียเคสเนอร์ เซนเตอร์มือฉมังของทีม ซึ่งทั้งสามคนนี้ก็ top หก เสิร์ฟยอดเยี่ยมในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ส่วนจุดอ่อนของเยอรมนี ไม่มีฮันนาเฮอร์มันส์หัวเสาตัวเก่งของทีม เฮอร์มันได้รับบาดเจ็บที่เข่านะครับ ในขณะที่ลุยศึกชิงแชมป์ยุโรป สองพันยี่สิบสาม และหายไม่ทันก่อนคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ การที่ไม่มีเธอทำให้ทีมเสียหายพอสมควร ทั้งการเสิร์ฟและการทำแต้มจากหัวเสา แม้จะเรียกตัวคิมเบอรี่กลับมาเล่นทีมชาติ แต่ก็ต้องลุ้นว่าเธอจะเข้ากับทีมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ